9 เคล็ดลับ 10 นาที เปลี่ยนชีวิตโคตรง่ายและทำได้จริงครับ ยิ่งท่านเปิดคอมพิวเตอร์แล้วท่านเปิดหน้าจอเยอะมากขึ้นเท่าไหร่ เป็นตัวการทำลายสมาธิอันดับหนึ่งเลย
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 9 เคล็ดลับ 10 นาที เปลี่ยนชีวิตนะครับ โคตรง่ายและทำได้จริงครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อย ผมขออนุญาตให้ท่านกระโดดไปที่ 3 นาทีสุดท้ายครับ ผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับในวันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องที่จะเปลี่ยนชีวิตท่านได้จริงๆ แบบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ใช้เวลาแค่วันละ 10 นาทีทำแค่วันละอย่าง แล้วก็เปลี่ยนชีวิตกันภายใน 1 เดือนเนี่ยคือดีขึ้นแบบหลายเท่ามากๆ หลายคนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเนี่ยจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง ต้องทุ่มเทมากมาย แต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นฮะ มันทำอะไรให้มันง่ายๆก็ได้ชีวิต อย่าไปยากอย่าไปเยอะนะครับ วันนี้ครับผมจะมาแชร์ 9 เคล็ดลับสุดปัง ที่ใช้เวลาเคล็ดลับละแค่ 10 นาที แต่จะเปลี่ยนชีวิตของท่านไปได้แบบไม่น่าเชื่อ มาเริ่มต้นกันเคล็ดลับที่ 1 ครับ Power Morning Ritual ครับ เริ่มต้นวันให้ปังชีวิตพุ่งแบบไม่มีเบรกครับท่านรู้ไหมครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกเขามีความลับอะไร นั่นก็คือการเริ่มต้นวันด้วยพลังบวกครับ แค่ตื่นมาแล้วใช้เวลา 10 นาทีแรกของวัน จินตนาการถึงความสำเร็จที่เราอยากได้ เขียนเป้าหมายของวันนี้ลงไป ง่ายแค่นี้เอง เทคนิคง่ายๆนะครับ ให้ท่านลองจินตนาการว่าถ้าตัวเองทำสำเร็จในสิ่งที่เราเขียนเนี่ย เราจะรู้สึกยังไง ยิ่งเห็นภาพชัดเท่าไหร่ยิ่งมีพลังมากเท่านั้น และสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดเลย คือตื่นมาปุ๊บ หยิบโทรศัพท์มือถือมาเช็คโซเชียล แบบนี้ครับ พลังลบเน้นๆ ต้องระมัดระวัง มาต่อกันที่เคล็ดลับที่ 2 ครับ Hydration Hack ครับ เทคนิคดื่มน้ำเปลี่ยนชีวิตครับ นี่คือเคล็ดลับที่ง่ายที่สุดใน 9 ข้อนี้ แต่ทรงพลังที่สุด แค่วางแก้วน้ำไว้ข้างเตียงครับ ตอนกลางคืน พอตื่นมาท่านก็ดื่มเลย แค่นี้เองทำไมถึงต้องดื่มน้ำตอนเช้า ก็เพราะร่างกายของเราขาดน้ำมาทั้งคืน การดื่มน้ำจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญทำให้สมองของท่านปลอดโปร่ง พร้อมรับวันใหม่นั่นเองนะครับ มาต่อกันที่เคล็ดลับที่ 3 ครับ นั่นคือ 10 minute walk challenge นะฮะ เดินสั้นๆ แต่ชีวิตยืนยาวครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องวิ่งมาราธอนนะท่านไม่ต้องเข้ายิม นะครับ คือใครเข้ายิมก็ได้นะฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ไม่เข้าก็มีชีวิตยืนยาวได้ครับ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเสียเงินนะครับแค่เดิน 10 นาทีก็เปลี่ยนชีวิตได้แล้วจริงๆ ท่านจะเดินทุกวันหรือสัปดาห์ละครั้งก็ได้ แต่อยากให้เดินมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และถ้าเป็นไปได้ก็คือเดินทุกวันน่ะมันสุดยอดอยู่แล้วนะครับ แต่ต้องทำให้สม่ำเสมอ เทคนิคครับ ลองฟังพอดแคสต์หรือเพลงโปรดระหว่างเดินครับ รับรองว่าทั้งสนุกทั้งผ่อนคลาย ทั้งได้สุขภาพ แล้วก็พัฒนาตัวเองได้ในทุกๆนาทีนั่นเอง แนะนำให้เดินในที่โล่งกว้าง สูดอากาศบริสุทธิ์ รับแสงแดดอ่อนๆยามเช้าแบบนี้กำไรชีวิตแบบสุดๆนั่นเอง ท่านไม่ต้องรอท่านเกษียณแล้วค่อยทำนะครับ ชีวิตดีๆ เริ่มต้นที่วันนี้ได้เลยโอเคครับ ก่อนไปพิมพ์มาครับ 999 นะ ยังอยู่กันอยู่ใช่ไหมครับ พิมพ์มา 999 และถ้าท่านฟังมาถึงตรงนี้ ท่านควรจะกดแชร์ไปให้คนที่ท่านรักแล้วครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านแชร์สิ่งดีๆออกไป นั่นคือท่านกำลังมอบสิ่งดีๆให้โลกใบนี้ และโลกใบนี้จะนำสิ่งดีๆกลับมาให้ท่านแน่นอนครับ มาต่อกันที่เคล็ดลับที่ 4 ครับ One Tap Revolution ครับเทคนิคเพิ่มโฟกัส เลิกวอกแวก เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 200% ท่านเชื่อไหมฮะว่ายิ่งท่านเปิดคอมพิวเตอร์แล้วท่านเปิดหน้าจอเยอะมากขึ้นเท่าไหร่ มันเป็นตัวการทำลายสมาธิอันดับหนึ่งเลย คือในสมัยปัจจุบันเนี่ยเรามักจะชื่นชมคนที่ทำงานได้หลายๆอย่างพร้อมกัน แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าคนที่โฟกัสกับงานอย่างเดียวจะมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากกว่าคนที่ทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันอย่างคาดไม่ถึง ดังนั้นให้เริ่มต้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่าน หน้าจอคอมพิวเตอร์ของท่าน ให้เปิดทำทีละหน้าจอครับ บางคนเปิดหน้าจอ 20 หน้าจอ โอ้โห กดไปกดมาไม่รู้ดูอะไร แล้วก็ทำงานได้ช้ายิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับ โอเค มาต่อกันที่เคล็ดลับข้อที่ 5 ครับ Triple Power Goals 3 เป้าหมายก่อนนอน พลิกชีวิตให้แตกต่างอย่างคาดไม่ถึง นี่คือเทคนิคที่คนประสบความสำเร็จใช้กันเยอะมากๆครับ ก่อนนอนเพียงแค่ท่านเขียน 3 สิ่งที่ท่านต้องทำพรุ่งนี้ ไม่ใช่แค่เขียนธรรมดานะครับ สิ่งที่ท่านเขียนเป็นสิ่งที่ต้องทำจริงๆ ทำแล้วชีวิตท่านต้องดีขึ้น ทำแล้วชีวิตของท่านเดินไปสู่เป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความอบอุ่นในครอบครัว เป้าหมายอะไรก็ได้ครับ ที่ท่านคิดว่ามันสำคัญกับชีวิตของท่าน 3 อย่าง แค่ 3 อย่าง แล้วรับรองครับ ภายในไม่กี่วันชีวิตท่านจะแตกต่างอย่างคาดไม่ถึงนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ เขียนแล้วติดไว้ที่หัวเตียง หรือตั้งเป็นภาพพื้นหลังมือถือก็ได้ เห็นปุ๊บทำปั๊บเลย นั่นเองครับ เอาละครับ มาต่อกันเคล็ดลับที่ 6 ครับ ก่อนไปพิมพ์มาครับ 666 10 minutes magic clean จัดห้องจัดชีวิตจิตใจยอดเยี่ยมโล่งโปร่งสบายครับ 10 นาทีที่จะเปลี่ยนรอบตัวท่าน เปลี่ยนบ้านรกๆ เปลี่ยนห้องรกๆ เปลี่ยนโต๊ะรกๆ ให้กลายเป็นพื้นที่ที่ยอดเยี่ยม พื้นที่ที่บำรุงหัวใจของเราสร้างแรงบันดาลใจของเรา ตั้งนาฬิกา 10 นาทีครับ แล้วเลือกพื้นที่สักที่หนึ่ง ไม่ต้องใหญ่มาก ให้ผมแนะนำนะ ที่แรกคือโต๊ะทำงานของท่าน จัดให้เป็นระเบียบ รับรองครับ ถ้าท่านเห็นโต๊ะทำงานที่สะอาด หรือห้องทำงานที่สะอาด หรือห้องน้ำที่สะอาด อ่างล้างหน้าที่สะอาด ชีวิตท่านก็จะสดชื่น สดใสสะอาดแบบนั้น จิตใจท่านจะปลอดโปร่ง ลองดูครับ เทคนิคนี้นะครับ ชีวิตท่านโคตรดีแบบแน่นอนนะครับ เทคนิคที่ผมจะเสริมให้คือให้ท่านแบ่งพื้นที่เป็นโซนเล็กๆ แล้วจัดทีละโซน วันละ 10 นาทีครับ วันละ 10 นาที ติดต่อกัน 30 วัน บ้านท่านเนี่ยไม่ต่างไปจากบ้านตัวอย่างที่เขาขายเป็น 10 ล้านบาท แน่นอนครับ รับรองครับ ท่านจะอยากอยู่บ้านในทุกๆวันเลย มาต่อกันที่เคล็ดลับที่ 7 ครับ ก่อนไปพิมพ์มาครับ 777 Knowledge Booster นะครับ 10 นาทีกับหนังสือเพิ่ม IQ กับ EQ แบบก้าวกระโดด การอ่านหนังสือเนี่ยผมคิดว่ามันคือ super power ครับ ที่ใครๆก็มีได้ครับ แค่ท่านอ่านวันละ 10 นาที ท่านไม่ต้องตั้งเป้าอ่าน 1 ชั่วโมง มันเยอะไปมันเครียด ความรู้จะค่อยๆสะสม แล้วท่านก็จะจำได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องอ่านเยอะ แต่ต้องอ่านทุกวันนะครับ จะเป็นก่อนนอนก็ได้ จะยิ่งทำให้ท่านจดจำได้ดีขึ้น เข้าไปสู่จิตใต้สำนึก และทำให้การนอนหลับของท่านยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น หลับได้ลึกขึ้น หลับได้ดีขึ้น แล้วก็มีคุณภาพความทรงจำที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นทุกวัน เลือกหนังสือที่ท่านชอบอ่านครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับ การเงิน การงาน จิตใจ หรือจะเป็นนิยายที่ท่านชอบก็ได้ครับ ไม่ซีเรียส ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องซีเรียสก็ได้ครับ อะไรก็ได้ที่ทำให้ท่านมีความสุขก่อนเข้านอนสักวันละ 10 นาทีครับ เทคนิคง่ายๆครับ จดโน้ตสั้นๆ หรือไฮไลท์ประโยคเด็ดๆ เพื่อทบทวนในภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านยิ่งอ่านหนังสือ ถ้าท่านอ่านทุกวันแล้ววันหนึ่งท่านจดได้ 1 บรรทัด 30 วัน 30 บรรทัด ท่านเก่งขึ้น 30 อย่าง เก่งกว่านี้มีอีกไหมครับ สุดยอดจริงๆนะครับ โอเคครับไปต่อกันเคล็ดลับที่ 8 ครับ ก่อนไปพิมพ์มา 888 Daily Journal Magic ครับ บันทึกสั้นๆ เปลี่ยนชีวิตยาวๆกันไปเลย 10 นาทีสุดท้ายของวันนะครับ ก่อนนอนก็ได้นะครับ หรือว่าช่วงเย็นหลังอาหารเย็นก็ได้นะครับ เขียนสิ่งที่เกิดขึ้น ความรู้สึกที่เกิดขึ้น และสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ ไม่ต้องเขียนยาวครับ เขียนลงไปครับ สิ่งแรกที่ท่านนึกถึงเขียนสัก 10 นาทีนี่แหละครับ การเขียนจะช่วยให้ท่านเห็นการพัฒนาของตัวเอง เห็นทั้งจุดเด่นจุดด้อยของตัวเอง แล้วก็เห็นเป้าหมายข้างหน้าของเราได้อย่างคาดไม่ถึงนะครับ เทคนิคครับให้ท่านลองใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์ จดบันทึกหรือสมุดโน้ตเล็กๆ พกติดตัวหรือวางไว้บนโต๊ะทำงานก็ได้ เมื่อไหร่นึกอะไรออกนะครับ เห็นกระดาษจดเห็นหนังสือเห็นสมุดหรือเห็นโทรศัพท์ จดทันทีครับ แล้วชีวิตท่านจะโคตรดีจริงๆ โอเคครับ ก่อนไปข้อที่ 9 ครับ พิมพ์มาครับ 999 ข้อนี้ก็สำคัญมากๆ ถ้าทำข้อนี้ได้เนี่ยจะเหมือนตัว booster ให้ข้ออื่นดีขึ้นแบบสุดๆ นั่นคือ mindfulness moment 10 นาทีสงบใจชีวิตสดใส ชีวิตโคตรดีครับ สุดยอดเคล็ดลับที่คนดังระดับโลกทำทุกวัน แค่ท่านนั่งเฉยๆ นั่งสงบสงบหายใจเข้าออกช้าๆ10 นาที ท่านไม่ต้องหลับตาก็ได้ ท่านมองไปไกลๆก็ได้ มองท้องฟ้า นั่งอยู่ในที่โล่งกว้าง ถอดรองเท้าเท้าเปล่าสัมผัสพื้นหญ้า สัมผัสอากาศที่มาโดนตัวเราโดนผิวเรา ฟังเสียงนกร้อง อยู่กับธรรมชาติ นี่แหละครับ ท่านลองนึกดูสิ 24 ชั่วโมง เรามี 10 นาทีแบบนี้บ้างหรือยัง นี่แหละครับ นาทีที่ทรงคุณค่า 10 นาทีนี้จะจัดระเบียบทั้งความคิด ร่างกาย ฮอร์โมน จิตใจ ทุกอย่างเลย ขอแค่วันละ 10 นาที นั่งสงบ หายใจเข้าออกช้าๆ ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่รู้ตัว รู้ลมหายใจ ความเครียดของท่านจะค่อยๆหายไป ท่านอาจจะฟังทำนองเพลงเบาๆ ที่ทำให้คลื่นสมองของท่านสงบลง ทำให้หัวใจของท่านเต้นช้าลงนิดหนึ่ง ทำให้โลกใบนี้หมุนช้าลงนิดหนึ่งนะครับ จิตใจของท่านจะแจ่มใสขึ้น หน้าตาของท่านจะสดใสขึ้น ท่านจะรู้สึกว่าโลกใบนี้น่าอยู่มากขึ้นนะครับ แนะนำเลยครับ ฟังเสียงธรรมชาติครับ หรือว่าเสียงที่เขาเรียกว่าปรับคลื่นสมองได้ มีอยู่ใน YouTube มีอยู่ในแอปพลิเคชัน มีอยู่ใน Spotify เยอะแยะเลย มันทำให้ท่านทำสมาธิได้ง่ายขึ้นครับ เทคโนโลยีใช้ให้เป็นประโยชน์ และนี่คือ 9 เคล็ดลับมหัศจรรย์ที่ใช้เวลาแค่ 10 นาที แต่เปลี่ยนชีวิตท่านได้จริงๆ ผมแนะนำให้ท่านลองทำทีละอย่าง ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างในวันเดียว ทำวันละอย่าง 9 วันก็ 9 อย่าง ไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ แล้วท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง ถ้าท่านชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ การที่ท่านแชร์สิ่งดีๆ ไปสู่คนอื่นเนี่ย มันเหมือนแสงเทียนที่ต่อยอดไปเรื่อยๆ ท่านส่งสิ่งดีๆให้โลกใบนี้ ท่านเชื่อเถอะครับว่าโลกใบนี้จะมอบสิ่งดีๆให้กับท่าน แน่นอนนะครับ โอเคครับ และถ้าท่านได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ ท่านอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าเคล็ดลับไหนที่ท่านจะลองทำเป็นอันดับแรก หรือเคล็ดลับไหนที่ท่านชอบที่สุด หรือเคล็ดลับไหนที่ท่านทำอยู่แล้วเป็นประจำแล้วชีวิตโคตรดีครับ เพื่อเป็นทั้งแรงบันดาลใจให้ตัวท่านเอง และเพื่อนๆที่มาอ่านในคอมเมนต์นั่นเองครับ ครับสำหรับท่านที่สอบถามมาเกี่ยวกับคลาสเรียนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Healthy Ketogenic Diet นะครับ การทาน Ketogenic Diet ให้สุขภาพดีหุ่นดีตลอดชีวิต ถ้าท่านอยากลดสัก 10 โล 20 โล และอยากทานคีโตแบบถูกต้อง ผมแนะนำคลาสเรียนนี้นะครับหรือนะครับถ้าท่านอยากที่จะปรับระบบเผาผลาญลดโรคเรื้อรังเบาหวานความดันไขมันไม่อยากทานยาแล้ว ผมแนะนำคลาสเรียน Metabolic Flexibility หรือถ้าท่านอยากทำ IF เพื่อให้ท่านมีชีวิตยืนยาว มีภาวะ Autophagy อายุ 50 แต่หน้าเหมือน 35 แนะนำ Healthy IF Masterclass ครับ และทั้ง 3 คลาสเรียนนี้ครับ ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษ VIP Club ซึ่งมีผมดูแลใกล้ชิดคอยตอบคำถามให้ทุกวัน ถ้าท่านสนใจครับ เราไปลุยกับเพื่อนๆนะครับ หลายพันคนได้ที่ LINE @Dr. Top Store ครับ ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของท่านแน่นอนครับ โอเคครับ พร้อมแล้วลุยกันครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ 9 เคล็ดลับเปลี่ยนชีวิตทำได้จริงใน 10 นาที เคล็ดลับการพัฒนาตัวเองที่ใช้เวลาแค่ 10 นาทีในแต่ละวัน แต่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตท่านได้จริง ท่านลองทำตามดูครับ รับรองว่าชีวิตท่านดีขึ้นแบบก้าวกระโดดแน่นอนนะครับ อันดับแรกครับ Power Morning ครับ นั่นก็คือตื่นเช้ามาใช้เวลา 10 นาทีแรก วางแผนวันนี้เขียนเป้าหมายจินตนาการความสำเร็จ เทคนิคที่ 2 ครับ Hydration First วางแก้วน้ำไว้ข้างเตียง ตื่นมาดื่มทันที กระตุ้นร่างกายและสมองนะครับ เทคนิคง่ายๆ ตั้งชื่อนาฬิกาปลุกว่าดื่มน้ำก่อนเลยนะเอ้ามาต่อกันที่เทคนิคที่ 3 ครับ Power Walk ครับ เดิน 10 นาทีในที่โล่งกว้าง โดนแดดอ่อนๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ ฟังเพลงโปรดนะครับ อันนี้เจ๋งเด็ดมากๆนะครับ มาตอนข้อที่ 4 ครับ One Tab Focus นะครับ ปิดแท็บในคอมพิวเตอร์ที่ไม่จำเป็นนะครับ เหลือหน้าแค่งานที่ทำน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ให้ดีเหลือหน้าเดียวพอ เพิ่มสมาธิทำให้ท่านทำงานได้ไวแบบสุดๆ นั่นเองนะครับ มาต่อกันที่เทคนิคข้อที่ 5 Night Goals นะครับ ก่อนนอนเขียน 3 สิ่งที่สำคัญกับชีวิตของท่านที่ท่านต้องทำพรุ่งนี้ให้ได้ เพื่อให้ท่านมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม เพื่อให้ท่านมีชีวิตที่คาดหวังไว้ เทคนิคง่ายๆครับ วางโน้ตไว้ข้างเตียง เห็นทันทีตอนตื่นนอนนั่นเองครับ มาต่อกันที่เทคนิคที่ 6 Quick Clean ครับ จัดพื้นที่ 1 จุดที่ไหนก็ได้ 10 นาที ทำทีละมุมโต๊ะ เขียนหนังสือนะครับ ห้องนอน ห้องน้ำ ทำทีละมุม ทำทีละวัน ครบ 30 วัน บ้านท่านสวยยิ่งกว่าโรงแรม บ้านสวย ห้องสวย โต๊ะสวย ใจสบาย สมองโล่ง ความคิดแล่น ชีวิตดี อายุยืนยาวครับ มาต่อกันข้อที่ 7 ครับ Mini Reading อ่านหนังสือ 10 นาที ไม่ว่าจะเป็นนิยายหรือความรู้ไม่มีปัญหานะครับ แนะนำลองอ่านก่อนนอนดูนะครับ อ่านก่อนนอนมันจะฝังเข้าไปในจิตสำนึกเลย ท่านจะจำได้ดี แล้วท่านจะเข้านอนได้ดีอย่างยอดเยี่ยม ถือเป็นรูทีนก่อนเข้านอนที่ดีมากๆครับ การอ่านหนังสือสัก 10 นาทีก่อนเข้านอนนะครับ เทคนิคที่ 8 Quick Journal เขียนบันทึกสั้นๆ เรื่องของวันนี้ ความรู้สึก สิ่งที่ได้เรียนรู้ ทั้งสิ่งดี สิ่งไม่ดี ท่านจะค้นพบว่าชีวิตเราเนี่ยมันผ่านอะไรทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายมากๆ ท่านจะพัฒนาตัวเองวันละนิด ตกผลึกตัวเอง แล้วมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมแน่นอนครับ มาต่อกันข้อที่ 9 ครับ Mind Reset นั่งสมาธิวันละ 10 นาที จะเป็นตอนเช้าก็ได้ หรือจะเป็นก่อนนอนก็ได้ หายใจลึกๆ ปล่อยความเครียด หรือใครไม่ถนัดจะนั่งในที่โล่งกว้างก็ได้นะครับ สัมผัสธรรมชาติสัก 10 นาที หรือเดินจงกรม เดินสมาธิก็ยังได้ นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะทำให้ร่างกายและจิตใจของท่านผ่อนคลาย ความจำท่านจะดีขึ้น สุขภาพท่านจะดีขึ้น ผิวพรรณท่านจะดีขึ้น ท่านเห็นไหมครับ บางคนหล่อสวยไม่มีออร่า แต่ถ้าท่านนั่งสมาธิ รับรองออร่าแผ่กระจาย แน่นอนครับ และสิ่งที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมคือให้ท่านเลือกทำทีละอย่าง ไม่จำเป็นที่จะต้องทำครบ 9 อย่างในวันเดียว แต่ทำให้ครบ 10 นาที รับรองชีวิตของท่านเปลี่ยนไปอย่างคาดไม่ถึงแน่นอนครับ และอย่าลืมครับ แชร์สิ่งดีๆ ให้คนที่ท่านรัก แชร์สิ่งดีๆ ให้โลกใบนี้ และโลกใบนี้จะตอบแทนสิ่งดีๆ มาให้ท่านแน่นอนครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ